สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้รายการบ้านและที่ดินโดยผมกันตพัฒน์จาก Kan Smart Home นะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูบ้านหลังใหญ่ขนาดพื้นที่ 203 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 390 ตารางเมตร เป็นบ้านขนาดใหญ่มี 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 1 สระว่ายน้ำ 2 ครัวนะครับ ตัวบ้านนั้นตั้งอยู่ในโครงการ World Club Land นะครับ ซึ่งห่างจากสนามบินเชียงใหม่ประมาณ 10 นาทีนะครับ เดินทางแป๊บเดียวถึง เราเข้ามาจากด้านหน้านะครับ ในส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นพื้นที่สวนแล้วก็สระ สำหรับห้องนอนนะครับ มี 2 ห้องนอนอยู่ชั้นล่าง อีก 2 ห้องนอนนั้นอยู่ชั้นบน แล้วก็มีระเบียงใหญ่ๆไว้ให้ใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้อีกเยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวเราจะไปดูกันช่วงท้ายๆ ในส่วนนี้นะครับ เป็นสระว่ายน้ำ ขนาด 3x8 เมตร ลึก 1.2 เมตรนะครับ เราเข้ามาถึงด้านในจุดนี้นะครับคุณผู้ชมมันจะเป็น ทางออกนะครับที่ทะลุด้านหลังบ้าน ซึ่งมันมีแปลงผักสวยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ มาดูในส่วนของ รอบๆหน้าบ้านนะครับ แล้วเข้าไปดูในห้องรับแขกนะครับ แล้ววกเข้ามาดูห้องนอนแล้วค่อยออกมาด้านหลัง หลังจากนั้นผมจะพาคุณผู้ชมขึ้นไปดูตรงชั้น2ในช่วงท้ายนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับ เป็นบ้านที่ใหม่เลยนะครับ สาเหตุที่เจ้าของขาย เพราะว่าต้องการย้ายไปอยู่คอนโดนะครับ เป็นบ้านที่ใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ใหญ่เกินไปสำหรับคน2คนนะครับ ก็เลยจะขายตั้งราคาขายไว้ 23,500,000 บาทนะครับ ความรู้สึกของผมผมรู้สึกว่าราคาสูงไปหน่อย แต่คุยกับเจ้าของแล้วนะครับ ราคาสามารถต่อรองกันได้ ในส่วนโถง ตรงนี้นะครับจะมีครัวนะฮะ2ครัว อันนี้เป็นครัวฝรั่งนะครับที่ใช้ในบ้าน ในโซนของห้องรับแขก ที่ครัวอันนี้นะครับยังไม่ได้ใช้งานนะครับ เป็นครัวใหม่เอี่ยมเลยนะฮะคุณผู้ชม วัสดุทุกอย่างนั้นดีหมด แล้วก็การจัดวางโต๊ะต่างๆนั้นดีเลยทีเดียวนะครับ ชุดพวกช้อนต่างๆก็จะนำเข้าจากอิตาลี หลังนี้นะครับเจ้าของใส่ใจเรื่องการก่อสร้างนะครับ ลงเสาเข็มและเสาทุกต้นอิฐทุกก้อนนะครับ จัดเป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นพวกแนวต้นไม้ต่างๆ การวางทุกอย่างเนี่ย ระเบียบมากเลยครับ แม้กระทั่งหญ้านะคุณผู้ชม แทบที่จะเท่ากันทุกต้นเลยนะครับ ในส่วนด้านล่างนะครับจะมีอยู่2ห้องนอนด้วยกัน เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมดูแค่ห้องเดียวนะครับ เพราะว่า2ห้องนี้หน้าตาคล้ายๆกัน วัสดุทุกอย่างดีหมดกระจกนั้นเป็นกระจกอย่างหนาเลยนะครับ รุ่น euro นะครับ ยี่ห้อ Wisdom เป็นกระจกที่ เป็นกระจก temper นะครับ ในส่วนห้องนี้นะครับเป็นห้องรับแขกชั้นล่างนะครับ ชั้นล่างหน้าตา2ห้องจะเหมือนกันนะครับ ประตูนี้เป็น soft close นะครับ สไลด์สไตล์ญี่ปุ่น แล้วด้านในนั้น ก็แยกโซนเปียกโซนแห้ง แล้วก็ด้านบนนั้นทำเป็นที่รับกระจกนะครับ ฉะนั้น จะ safe เรื่องความปลอดภัย และรวมถึงจุดนี้ยังมีอ่างล้างหน้านะครับ ด้านหลังก็ติดไฟไว้เรียบร้อย น่ารักเลยทีเดียว เหมาะกับการใช้งานนะครับ เท่าที่ผมดูมาหลังนี้ถือว่าเป็นหลังที่สะอาดมากครับคุณผู้ชม ทุกอย่างเป็นระเบียบหมด พื้นเนี่ยนะฮะ เวลาที่จะปูกระเบื้องนะครับ ต้องเท่ากันเสมอกันทั้งหมดนะครับ จุดเด่นของห้องนอนชั้นล่างนะครับ มันจะมีความต่อเนื่องออกไปตรงสระว่ายน้ำ ซึ่งเวลาเราเปิดกระจกปุ๊บนะครับ ตรงนี้ได้รับวิวจากภายนอก พื้นที่ 203 ตารางวานั้นถือว่าใหญ่เลยทีเดียว ค่าส่วนกลางของที่นี่ไม่แพงเลยนะครับ คุณผู้ชมแค่เดือนละ 600 บาทเท่านั้น และยิ่งเป็นค่าไฟนั้นถือว่าถูกเลยทีเดียว เพราะว่าทั้งบ้านนั้นใช้ ระบบที่ประหยัดพลังงานนะครับ หลังใหญ่ขนาดนี้คุณผู้ชมรวมทั้งสระว่ายน้ำในค่าไฟแค่ 2,500 บาทเอง เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังนั้นก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เป็นโซนพักผ่อนแล้วก็โซนปลูกผัก นะครับ อิฐทุกก้อนนั้นวางไว้เป็นระเบียบเรียบร้อยเลย แล้วก็ห้องที่คุณผู้ชมเห็นอันนี้นะครับ เป็นห้องแม่บ้านนะครับคุณผู้ชม ที่นี่นะครับ เวลาบ้านหลังใหญ่ๆนะครับ เขาใช้ ปั๊มน้ำยี่ห้อกุนฟอร์ดนำเข้าจากเยอรมันนะครับ ไซส์ใหญ่ขนาด 900 วัตต์ ซึ่งแรงส่งของน้ำนั้น ใช้ได้ทั่วบ้านเลย อันนี้เป็นจุดที่ปลูกผักผลไม้ต่างๆนะครับ นี่มีต้นกล้วยด้วยแต่ไม่ใช่กล้วยด่างนะฮะคุณผู้ชม เลยมาด้านหลัง อันนี้ก็ ปูเป็นหญ้านะครับตลอดแนว โอ้โหเนียบมากครับคุณผู้ชม คือ ไม่ว่าจะเป็นงานสีงานพื้นงานไม้ทุกอย่างเนี่ยเนียบหมด น่าอยู่ เดินทางก็สะดวกนะครับ หมู่บ้าน World Club Land ที่นี่มี คลับเฮาส์ส่วนกลางนะครับที่ใหญ่เลยทีเดียว ใกล้ๆละแวกนี้ก็จะเป็นโรงเรียนนานาชาติ นะครับ ใกล้โรงเรียน ใกล้โรงพยาบาลใกล้หมอนะครับ ห่างจากโรงพยาบาลสวนดอกแค่ประมาณไม่เกิน 20 นาที สวยครับ สวยมากเลยหลังนี้ ตรงนี้ยังมีเป็น ที่นั่งเป็นหลุมลงไปนะครับ และสำหรับห้องนี้นะครับเป็นห้องออกกำลังกายนะฮะซึ่ง ไอตัวกระจกนั้นนะเปิดขยับได้2ด้าน ตรงเข้ามาด้านในฝั่งนี้ คุณผู้ชมสังเกตเห็นไหมครับว่าตรงประตูบานไม้ด้านขวามือ อันนี้เป็นจุดที่เชื่อมกับ ห้องรับแขกด้านในนะครับ ฝั่งซ้ายเป็นบันไดขึ้นชั้นบน อันนี้บานนี้แหละครับ อันนี้หมุนได้ 360 องศาเลยนะครับคุณผู้ชม นะฮะ มันจะหมุนได้อย่างนี้ เราก็เดินวกกลับไป ในบ้านนั้นติดตั้งแอร์ไว้ทั้งหมด 7 ตัว มีกล้อง CCTV นะครับ 6 ตัว ในส่วนนี้ก็ยังมีห้องน้ำสำหรับแขกซ้ายมือนี่1ห้องตรงเข้ามาด้านใน อันนี้เป็นพื้นที่ครัวไทย สะอาดสะอ้านมาก ทุกอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ที่ชอบก็ชอบประมาณนี้แหละครับ แล้ววัสดุที่ใช้ ต่างๆ ถือว่าดีเลยทีเดียว ในส่วนนี้นี่เป็นห้องน้ำสำหรับแขกนะครับ พื้นสีทอง โอ้โหฮัลโหลฮัลหลา เจ้าของเป็นชาวต่างชาตินะครับคุณผู้ชม สำหรับในส่วนของบันไดนั้น ก็ติดตั้งพวกไฟเอาไว้นะครับ เพื่อส่องสว่าง นี่ตรงที่เป็นราวบันไดก็จะเป็นกระจกหนานะครับลองจับดูละแข็งแรงมาก ขึ้นมาในส่วนของชั้น2นะครับมี2ห้องนอนห้องนอนใหญ่1ห้องห้องนอนเล็กอยู่ด้านซ้าย อันนี้ ด้านขวานะครับอันนี้เป็นห้องนอนใหญ่ห้องนี้นะครับจะได้เปรียบอยู่2อย่างก็คือได้วิวเห็นไหมครับตรงด้านโน้นนั้นเป็นวิวดอยสุเทพนะครับ ได้ทั้งวิวดอยสุเทพแล้วก็ วิวดอยคำ อันนี้เป็นห้องนอน master เลย จุดหนึ่งนะครับที่คนไทยเราไม่ค่อยนิยมกันก็จะเป็น บ้านที่สร้างอยู่สุดทางหรือเป็นทางสามแยกนะครับ ซึ่งหลังนี้ตั้งอยู่ตำแหน่งนั้นพอดีเลย แต่ชาวต่างชาติเขาไม่ถือนะครับเพราะว่าถือว่าด้านหน้าบ้านนั้นไม่มี บ้านหลังไหนบังนะครับ อันนี้ก็จะเห็นสระว่ายน้ำใหญ่ๆ แล้วตรงจุดนั้นก็จะมีระเบียงใหญ่ๆซึ่ง หลังนี้ผมมองว่าอาจจะเหมาะสำหรับท่านที่ทำเป็น Airbnb นะครับ ตัวพื้นก็เป็นพื้นลามิเนต มี built-in พวกเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างครบหมดเลย และยิ่งสำคัญไปกว่านั้นนะครับห้องน้ำเจ๋งมาก งานกระเบื้องต่างๆนั้นใช้ของดีหมดเลยฮะ เป็นบ้านคุณภาพอีกหลังหนึ่งที่แนะนำเลย คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับคุณผู้ชมมีขนาดความยาว13นาทีกว่า อันนี้เป็นชุด ตู้เสื้อผ้า ขยับมาฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นห้องนอนเล็กอีกห้องหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็น่าอยู่เหมือนกัน มีชุด เฟอร์นิเจอร์น่ารักน่ารัก แล้วสุดท้ายท้ายที่สุดนะครับ ในส่วนนี้ก็จะวกออกตรงระเบียงได้ ตรงนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมอยากจะ ได้บรรยากาศเหมือนไป พวกม่อนแจ่มนะฮะตรงจุดนี้นั้นสามารถทำเป็นบ้านโดมนะครับหรือเอาเต็นท์อันใหญ่ๆนะครับที่เขา ใช้ในพวกรีสอร์ทต่างๆนะครับมาวางตรงนี้ได้นะเพราะว่าตรงนี้ได้วิวดอยคำและดอยสุเทพนี่คุณผู้ชม วิวอยู่ตรงนี้นี่เอง ที่จริงผมว่าห้องนอน master น่าจะอยู่ตรงนี้นะ หลังใหญ่ครับคุณผู้ชมหลังใหญ่จริง ในด้านหน้ามีสวนสวยๆ ฝากหลังนี้ด้วยครับคุณผู้ชมถ้าสนใจนั้นติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับแล้วก็สามารถนัดชมบ้านได้ทุกๆวันนะครับแจ้งล่วงหน้า 1-2 วันนะครับโดยทีมงานกันตพัฒน์ครับขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ